สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูบีค่ะ สวนีดังก้องนะคะ เอ๊ะ วันนี้ครูบีจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนั้นมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ความหมายของมันก็คือเป็นการอ่านหนังสือโดยที่การอ่านนั้นผู้อ่านนะคะจะเปล่งเสียงนะคะ ออกมาดังๆในขณะที่อ่านนะคะ โดยที่มีจุดหมายในการอ่านที่แตกต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านเพื่อถ่ายทอดความรู้ สร้างความบันเทิง ความพอใจ ซึ่งในการอ่านออกเสียงแต่ละครั้งนะคะ อาจจะมีจุดมุ่งหมายหลายๆประการมารวมกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอ่านประกาศ การอ่านรายงาน รวมถึงแถลงการณ์นั่นเองค่ะ แนวทางสำหรับการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วเบื้องต้นนะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าแนวทางในการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วเบื้องต้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องอ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย และก็ภาษาที่ยืมมาจากภาษาอื่นๆด้วย ดังนั้นการอ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธี ก็คือการอ่านให้สะกดถูกต้องอะค่ะ ก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยอ่านได้ถูกต้อง แล้วก็สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านภาษาบาลี สันสกฤต เขมร โดยอาศัยหลักการอ่านจากพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะคะ รวมทั้งการอ่านคำที่มีความนิยมต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นประการแรกก็คือนักเรียนจะต้องอ่านให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สองค่ะเด็กๆ ผู้อ่านต้องมีสมาธิและความมั่นใจในการอ่านนะคะ ไม่อ่านผิด ไม่อ่านตก แล้วก็ไม่อ่านเติมเด็ดขาด สามข้อนี้เป็น สาม ข้อสำคัญมาก ห้ามอ่านผิด อ่านตก อ่านเติมนะคะ ขณะที่อ่านค่ะ ต้องควบคุมสายตานะคะ ให้ไล่ไปตามตัวอักษรไปด้วย ไม่ใช่ว่าอ่านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่านอย่างรวดเร็ว แต่ว่าอ่านไม่ถูกต้อง ไม่ได้ไล่ตามตัวอักษร การอ่านจะไม่ถูกต้องเลยนะคะเราจะต้องไล่ไปตามตัวอักษรทุกตัวในแต่ละบรรทัด เวลาเราอ่านตามภาษาไทยของเรานะคะ ก็จะอ่านจากซ้ายไปขวาด้วยความรวดเร็ว ว่องไว และรอบคอบ สิ่งนี้นักเรียนห้ามลืมเลยว่าเราต้องมีความรอบคอบ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รอบคอบเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือนักเรียนจะอ่านผิดนะคะ แล้วย้อนสายตากลับลงไปยังบรรทัดถัดไปอย่างแม่นยำ แน่นอนว่าเวลาเราตาแบบนี้ค่ะ เราสายตาเรากวาดไป เราจะต้องมองแต่ละบรรทัดนะคะ ให้ดีนะคะ แล้วก็รอบคอบด้วย การที่อ่านแล้วก็จดจ่อแค่บรรทัดนั้น ก็อาจจะไม่ทำให้การ การอ่านของนักเรียนเนี่ยถูกต้องไปทั้งหมด ก็คือสายตาเราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการอ่านในบรรทัดถัดไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ สามนะคะ อ่านให้เป็นเสียงพูดนะคะ เราจะไม่อ่านเสียงทื่อๆ เช่น โลกใบใหม่ของห้อมบอกว่าเราจะต้องเป็นคนที่ตืดๆๆๆว่าไป อ่านแบบเสียงโทนเดียวไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดอ่านเป็นเสียงโทนเดียว ก็จะทำให้คนฟังเนี่ยฟังแล้วน่าเบื่อ การสื่อสารของนักเรียนก็จะไม่ได้สัมฤทธิ์ผลนะคะ ดังนั้นเขาจึงบอกว่าเน้นเสียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหนัก เสียงเบา สูง ต่ำ ตามลักษณะการพูดนะคะ ทางนี้เนี่ยให้ใช้เนื้อหาสาระของบทอ่านเป็นหลัก รวมทั้งควรพิจารณาเนื้อความนะคะว่าเนื้อหาที่นักเรียนกำลังอ่านอยู่นั้นมันมีทิศทางไปทางไหน อารมณ์ตื่นเต้นนะคะ เราก็จะมีน้ำเสียงที่ดูตื่นเต้นมากขึ้น โกรธผิดหวังก็ควรใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราอ่านด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ผู้อ่านต้องอ่านให้เสียงดังพอสมควร ถ้านักเรียนอ่านแล้วเนี่ยเสียงนักเรียนเบา ทำไงคะ เกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือคนฟังจะไม่ฟังเรานะคะ หรือว่าบางคนอ่านแล้วแบบอ่านแบบตะโกนนะคะ พอตะโกนเสียงดังเกินไป คนฟังก็ไม่ได้อยากฟัง แล้วถ้าเกิดว่าเสียงเราแผ่วเบาแบบเนี้ยจนเกินไป คนฟังอีกเหมือนกันที่จะไม่อยากฟังในสิ่งที่เราอ่านนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียงเบาหรือว่าเสียงดังจนเกินไป คนฟังก็จะเกิดความรำคาญได้ทั้งหมดค่ะนักเรียนต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เมื่ออ่านจบย่อหน้านะคะ เราก็จะควรมีการผ่อนลมหายใจตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อขึ้นย่อหน้าใหม่ควรเน้นเสียงด้วย นั่นหมายความว่าการทอดเสียงนะคะ หรือรวมถึงการผ่อนลมหายใจเนี่ยกว่าปกติเล็กน้อยเพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ฟัง จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยสนใจในสิ่งที่เราพูดได้มากขึ้นนะคะ หรือว่าในสิ่งที่เราอ่าน จากนั้นนะคะ เราจึงใช้น้ำเสียงตามปกติได้เลยการผ่อนลมหายใจแล้วก็ขึ้นย่อหน้าใหม่แล้วก็มีการเน้นเสียงก็จะช่วยให้การอ่านของนักเรียนนะคะ มีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะในส่วนของข้อที่หกนะคะ อ่านให้ถูกจังหวะวรรคตอน แน่นอนว่าข้อนี้หลายๆคนค่อนข้างที่จะทำผิดกันง่ายมาก เพราะว่าเวลาเราอ่านแบบที่เราไม่ได้สแกนนิ่งหรือไม่ได้การไม่ได้ไม่ได้อ่านแบบกวาดสายตาก่อนนะคะ จะทำให้นักเรียนอ่านผิดค่อนข้างเยอะ แล้วอ่านฉีกคำเนี่ย ผิดเยอะมากนะคะต้องอ่านให้จบคำแล้วก็ได้ใจความนะคะ ถ้าเป็นคำยาวหรือว่าคำที่มันมีหลายพยางค์จนเกินไปอะค่ะนักเรียน นักเรียนไม่ควรหยุดกลางคำนะคะ หรือว่าไปตัดประโยคเขาจนว่าเสียความไปนะคะ ดังนั้นเวลาอ่านเนี่ยต้องถูกจังหวะวรรคตอนคือสำคัญมากนะคะ ก็คือให้สแกนนิ่งเนื้อความทั้งหมดก่อนที่จะอ่าน ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดเป็นเรื่องของการเน้นคำสำคัญนะคะ หรือว่าคำที่ต้องการนะคะ เพื่อให้เกิดจินตภาพจินตภาพก็คือนึกภาพ นึกแล้วเห็นภาพนั้นๆนะคะ ตามต้องการ การเน้นเนี่ยเราควรจะเน้นในสิ่งที่เป็นคำ เน้นอะไรที่เป็นคำ เราจะไม่เน้นในสิ่งที่มันเป็นประโยคเลย หรือว่ามาทั้งหมดวรรค อันนี้เราไม่เน้นนะคะ มันจะดูยาวแล้วก็ดูเยอะจนเกินไป เช่น กลิ่นของดอกไม้นั้นหอมหวนยิ่งกว่ากลิ่นใดๆที่เคยได้สัมผัส นั่นแปลว่าคำว่าหอมหวนที่ครูเน้นเมื่อกี้ค่ะ คำว่าหอมหวนตรงเนี้ย พอเน้นปุ๊บเนี่ยผู้ฟังจะเกิดจินตนาการถึงดอกไม้นานาพันธุ์ที่ครูพูดไป แล้วก็ส่งกลิ่นหอมและเป็นกลิ่นหอมที่ไม่เหมือนกลิ่นหอมของดอกไม้อื่นๆ อันนี้คือการเน้นคำสำคัญ ซึ่งจะช่วยให้การฟังของผู้ฟังเนี่ยและสัมฤทธิ์ผลมากขึ้นว่าเราต้องการจะสื่อสาร หรือว่าเราต้องการเน้นจุดไหนกันแน่นะคะ แล้วมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อที่แปดนั่นเองนะคะ เมื่ออ่านข้อความที่มีเครื่องหมายวรรคตอนกำกับสำคัญมากเลย คำที่มีเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ควรอ่านให้ถูกต้องตามหลักภาษา แน่นอนว่าการอ่านวรรคตอนเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์ในการอ่านที่แน่นอนแล้วก็ตายตัวอยู่แล้ว การที่นักเรียนอ่านไม่ถูกต้อง แน่นอนว่าการส่งสารของนักเรียนนะคะ ไม่สัมฤทธิ์ผลแน่นอน เช่นคำว่าโปรดเกล้า เรามีเครื่องหมายปยานตรงนี้ค่ะ ต้องอ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ทุกวัน แล้วก็มีเครื่องหมายไม้ยมก หนูจะอ่านว่าทุกวันวันไม่ได้นะคะ ทุกวันวันไม่ได้ คืออ่านแล้วดู เอ๊ะ มันคือความหมายของอะไรกันแน่ ก็จะอ่านเป็นทุกวันทุกวันนั่นเองนะคะ ส่วนคำที่ใช้อักษรย่อ โห แน่นอนว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะ เจอเยอะมากในเรื่องของอักษรย่อนะคะ ถ้าเป็นอักษรย่อปุ๊บ ถ้านักเรียนจะต้องอ่าน เราจะต้องอ่านให้เต็มนะคะ เราจะไม่อ่านแบบย่อๆ เช่น เป็นประจำเลย พอจุดสอจุด พศ พศสองห้าหกศูนย์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ นักเรียนจะต้องอ่านว่าพุทธศักราชนะคะ อ่านให้เต็มไปเลย รวมถึงผบจุด ทบจุด แบบนี้ค่ะ นักเรียนต้องอ่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก ก็คืออ่านให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ซึ่งจะช่วยให้การสื่อสารของนักเรียนเนี่ยค่ะ สัมฤทธิ์ผลได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นก็จะมีหลักการง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นการฝึกอ่านตามเครื่องหมายที่กำหนดให้ แล้วก็จะมีเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ว่าเวลาเราอ่านแล้วเราฝึกฝึกอ่านอยู่ค่ะ เราสามารถใส่สัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ จะช่วยให้เราอ่านแม่นมากขึ้น ก็จะมีเครื่องหมายแรกนะคะ เว้นวรรคเล็กน้อยเพื่อหยุดหายใจ ใส่ไปสองนะคะ ก็เว้นวรรคเมื่ออ่านจบที่มันเป็นข้อความหลัก เราก็จะเว้นวรรคได้พักหนึ่งก็คือยาวขึ้นกว่าวรรควรรคแบบปกติทั่วไป เพื่อหยุดหายใจตรงนั้นนะคะ หรือว่าถ้าเป็น ขีดยาวไปเลยเฉยๆแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือแสดงในเรื่องของการเน้นเสียงหนักเบา อยากเน้นตรงไหนก็ต้องขีดเส้นใต้ที่บริเวณคำคำนั้นนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ จุดจุดจุดตรงนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกว่าเป็นเรื่องของการทอดเสียงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาษาไทยของครูบีในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ รอติดตามครูในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ